แจ้งข่าวเช้าวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 66 ครับ คลิปนี้เราจะมาติดตามวงเงินที่จะได้รับที่จะโอนเงินในเดือนมิถุนายน 66 ว่าจะมีวงเงินไหนโอนวันที่เท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินของสวัสดิการแห่งรัฐ เงินผู้สูงอายุ เงินผู้พิการ แล้วก็วงเงินที่เข้าพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลัก วงเงินที่เข้าบัตรประชาชน วงเงินที่เข้าบัญชีธนาคารของผู้ได้รับสิทธิ์ รวมถึงวงเงินไหนกดเป็นเงินสดได้หรือไม่อย่างไร รวมถึงการแจ้งวันประกาศผลการยื่นอุทธรณ์ของผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ จะประกาศผลวันไหน รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ใครได้รับเงินหรือไม่อย่างไร ในส่วนไหนก็ติดตามบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 66 นะครับเริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับวงเงินที่จะได้รับในเดือนมิถุนายน 66 นะครับ วงเงิน แรกนะครับเรามาดูวงเงินของวงเงินผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาท วงเงินผู้พิการ 800 บาท แล้วก็วงเงินของเงินอุดหนุนบุตร 600 บาท อันนี้โอนในวันที่ 9 มิถุนายน 66 ครับ โดยจะมีการเลื่อนโอนเร็วขึ้น จากกำหนดการเดิมคือจะโอนทุกวันที่ 10 ของเดือนสำหรับเงินผู้สูงอายุเงินผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรนะครับ เลื่อนมาโอนเร็วขึ้นเป็นวันที่ 9 มิถุนายน 66 เนื่องจากวันที่ 10 มิถุนายนเป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดตรงกับวันเสาร์เลยมีการโอนเร็วขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายน 66 ครับ ส่วนการได้รับเงินนั้นก็คือจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้ได้รับสิทธิ์ หากบัญชีธนาคารมี ATM ก็จะกดเงินสดได้ครับสำหรับวงเงิน 3 วงเงินนี้นะครับ หรือถ้าใครมีแอปธนาคารก็จะกดเงินสดได้เช่นเดียวกัน ที่ตู้ ATM ธนาคารนะครับ โดยจะเป็นการกดเงินแบบไม่ใช้บัตร เช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่มีแอปธนาคารนะครับ ถ้ารับเป็นเงินสดสำหรับเงินผู้สูงอายุเงินผู้พิการเงินอุดหนุนบุตร ถ้ารับเป็นเงินสดก็จะมีการจ่ายจากเทศบาลอบตหรือว่าเขตของท่านนะครับผมก็รอรับกันได้ก็จะมีการแจ้งเตือนแต่ละพื้นที่ว่าจะรับเงินเมื่อไหร่ที่ไหนนะครับผมสำหรับวงเงินต่อไปคือวงเงินค่าตอบแทนอสมครับและอสส รับ 1,000 บาทในวันที่ 15 มิถุนายน 66 ครับสำหรับเงินค่าตอบแทนพี่น้องอสมอสสครับผมการรับเงินก็ผ่านบัญชีธนาคารเหมือนเดิมครับบางท่านก็จะถูกหักค่าฌาปนกิจกลุ่มอสมด้วยครับผมประมาณ300กว่าบาทนะครับส่วนการเพิ่มเงินอสมอสสเป็น 2,000 บาทนั้นจะเพิ่มในช่วงปีงบประมาณ 67 ครับคือเดือนตุลาคม 66 เป็นต้นไปครับผมแต่ว่ารอการประกาศจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งว่าจะขึ้นเงินได้เลยหรือไม่สำหรับเงินค่าตอบแทนอสมอสสจาก 1,000 เป็น 2,000 นะครับ ในเดือนตุลาคม 66 หากมีการประกาศเพิ่มเติมประกาศที่แน่นอนในการเพิ่มเงินก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะครับสำหรับเงินค่าตอบแทนอสมอสสนะครับผม วงเงินที่เข้าบัญชีธนาคารทุกวงเงินที่กล่าวไปนี้นะครับจะกดเป็นเงินสดได้ถ้าหากมีบัตร ATM นะครับผมก็จะกดเงินสดที่ตู้ ATM ได้ถ้าหากบัญชีนั้นมี ATM นะครับหรือว่าจะถอนเป็นเงินสดก็ได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารของบัญชีธนาคารของผู้ได้รับสิทธิ์นะครับผม สำหรับอัปเดตข่าวนะครับวงเงินของสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมิถุนายน 66 นี้นะครับผมก่อนจะเริ่มวงเงินของสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันที่ 12 มิถุนายน 66 นี้ 12 มิถุนายน 66 นี้จะมีการประกาศผลการยื่นอุทธรณ์สำหรับท่านที่ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 66 จะประกาศผล ยื่นอุทธรณ์นะครับทางเว็บไซต์เดิมก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ครับผมซึ่งถ้าใครที่ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วก็สามารถตรวจสอบผลได้ในวันที่ 12 มิถุนายน 66 นี้นะครับผมท่านผู้ชมครับยังมีบางท่านที่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยอันนี้ก็ให้รีบดำเนินการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยเพื่อเริ่มใช้สิทธิ์กันนะครับผมและยังมีบางท่านนะครับผ่านเกณฑ์รอบเกษตรกรด้วยนะครับเมื่อประกาศผลไปแล้วเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมใครที่ได้รับสิทธิ์นะครับยังมีบางท่านที่เปลี่ยนจากไม่ผ่านเกณฑ์เป็นผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนอันนี้ก็มีหลายท่านเหมือนกันนะครับซึ่งในเขตบ้านผมอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนก็มีการแจ้งเตือนให้คนที่ผ่านเกณฑ์รีบไปยืนยันตัวตนนะครับบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าท่านผ่านเกณฑ์หรือไม่ก็แนะนำให้กลับไปตรวจสอบที่เว็บไซต์เดิมว่าท่านผ่านเกณฑ์หรือไม่สำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหากผ่านเกณฑ์ก็ให้รีบยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมิถุนายน 66 จะมีดังนี้นะครับ 1 มิถุนายน 66 ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาท วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ 750 บาท แต่ท่านที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในเดือนผ่านๆมานี้นะครับ ส่วนของก๊าซหุงต้ม 80 บาทก็สามารถใช้สิทธิ์ได้สำหรับก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนก็คือเดือนเมษาจนถึงเดือนมิถุนายนสำหรับสิทธิ์ค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับ 3 วงเงินนี้เข้าที่บัตรประชาชนครับผมใช้สิทธิ์กับร้านค้าหรือรถโดยสารสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ครับผมถ้าใช้ไม่หมดภายในเดือนก็จะถูกตัดทิ้งไปในเดือนนั้นๆนะครับแล้วก็พอเริ่มวันที่ 1 เดือนใหม่ก็จะได้รับสิทธิ์เป็นวงเงินใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ใช้สิทธิ์เดือนมิถุนายนเป็นเดือนแรกนะครับ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมิถุนายนเป็นเดือนแรก ท่านจะได้รับเงินตกเบิกของเงินซื้อสินค้า 300 บาท ในเดือนเมษายนและพฤษภาคมด้วยครับ รวมเป็น 900 บาทสำหรับคนที่ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเป็นเดือนแรก ในเดือนมิถุนายน 66 นี้นะครับ วงเงินต่อไปเป็นวงเงินผู้พิการ 200 บาทครับ สำหรับผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการแล้วได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เน้นย้ำว่าต้องได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อนเท่านั้นนะครับ ท่านถึงจะได้รับวงเงินผู้พิการ 200 บาทนี้นะครับผม การโอนเงินนั้นนะครับ เงินผู้พิการ 200 บาทนั้นจะโอนทุกวันที่ 20 ของเดือนครับ หากเดือนไหนตรงกับวันหยุดก็จะมีการเลื่อนมาโอนเร็วขึ้นในวันทำการครับผม เดือนมิถุนายนเข้าวันที่ 20 มิถุนายน 66 ครับสำหรับเงินผู้พิการ 200 บาทนี้นะครับ เข้าตรงวันครับผม การโอนเงินจะโอนเข้าไปที่พร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักที่ผูกกับบัญชีธนาคารของผู้พิการ หรือจะโอนไปที่บัญชีเดียวกันที่ได้รับเบี้ย 800 บาท เงินจะเข้าไปที่บัญชีธนาคารนั้นนะครับ ท่านต้องได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยนะครับผม ซึ่งหลายท่านหลายคนก็แจ้งข่าวมาว่าได้รับเงินแล้วเช่นเดียวกัน อาจจะเข้าไปที่บัญชีของผู้ดูแลที่ได้รับเบี้ยผู้พิการ 800 บาทได้เช่นเดียวกันครับผม ทั้งนี้ถ้าบัญชีธนาคารมีบัตร ATM ก็จะสามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารนั้นๆได้ครับผม หรือว่ากด ต่างธนาคารได้จังหวัดเดียวกัน กดต่างธนาคารได้ 4 ครั้งต่อเดือนนะครับ สำหรับท่านที่รับเบี้ยผู้พิการ 800 บาทเป็นเงินสด อันนี้แนะนำให้ติดต่ออบต.เทศบาลหรือว่าเขตของท่าน เพื่อเปลี่ยนการรับเบี้ยผู้พิการ 800 มารับผ่านบัญชีธนาคารแทนนะครับ อาจจะเป็นบัญชีธนาคารของผู้ดูแลก็ได้นะครับ แล้วเงินผู้พิการ 200 บาทนี้ก็จะถูกโอนไปที่บัญชีธนาคารนั้น ตามกำหนดการทุกวันที่ 20 ของเดือนนะครับ ก็จะรับในเดือนถัดไปนะครับผม สำหรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปานะครับ จะได้รับตามรอบบิลของแจ้งค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปานั่นเอง แต่ว่าจะเป็นส่วนลดให้นะครับ จะไม่มีการรับเป็นเงินสดแล้วสำหรับค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟก็ดำเนินการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของการไฟฟ้าการประปาให้เรียบร้อยนะครับผม แนะนำลงทางเว็บไซต์ได้ครับ ลงทะเบียนเพียงครั้งเดียวใช้สิทธิ์ได้ตลอดโครงการครับผม และจะไม่มีการคืนเป็นเงินสดแล้วสำหรับค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปานะครับ ท่านผู้ชมครับ ทั้งนี้นะครับผมในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมมีการแจ้งเตือน ฝนตกหนักกันอยู่นะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับช่วงวันที่ 27 ถึง 30 พฤษภาคม 66 มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักนะครับผม แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่โซนทะเลก็ระมัดระวังด้วยในการเดินเรือกันนะครับ สำหรับข่าวที่ว่านโยบายใหม่ๆของรัฐบาลที่ถ้าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการดำเนินการนโยบายไม่ว่าจะเป็นเงินผู้สูงอายุ 3,000 เงินเด็กเล็ก 1,200 นะครับ หรือว่าค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท นโยบายเหล่านี้นะครับ ต้องรอหลังจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้เสร็จก่อน เบื้องต้นก็รอจากแหล่งข่าวหลายๆแหล่งข่าวออกมาก่อนนะครับผม โอเค หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ สู้ๆ มาทำงานใหม่ๆแบบนี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ